แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอ แค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอ มันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกัน สวัสดีคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมคชาฮะในรายการ Cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปนะฮะเหมือนเดิมครับผม คุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าสามารถรับชมรายการ Cine'pop ได้ สี่ ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น True for You ครับผม True Movie Hit True Thai Film แล้วก็ True Film Asia นะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าคชาชิลมากเหรอขนาดเอากีตาร์เขามาเล่นในรายการได้นะฮะผมอยากจะบอกว่าเอากีตาร์มาเล่นวันเนี้ยเพื่อจะมา proudly present หนังวันนี้ยังไงล่ะครับผมที่มีหนังหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Begin Again นะฮะจะเป็นหนังแบบไหนเรื่องราวเป็นยังไง มีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า ไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันครับ
No, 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 man, no. Get out of my car.
Dad! We need to talk now. You gotta go.
I'm taking my client list.
It's not Jerry Maguire.
I'm taking my art, man. I bought it. I picked it.
Got no good answers when I ask you why.
This is unbelievable. You're a total rock star.
<laughs> Oh my God. I love you.
We need to talk.
Who is she? This is a new song for anyone who's ever been alone in the city.
So you find yourself at the subway. Here comes the train.
That's some song you got there. I want to make records with you.
You can't take back.
Are you really an A and R man? You just look more like a homeless man.
Let's record an album, and the city is our studio.
You mean record outside?
Tell me if you wanna go.
Every song we do in a different location.
An outdoor album. I wish I could have thought of that.
All over New York City. It'll be beautiful.
Check it out, your boyfriend just won a music gong.
If I could somehow undo what I did to us, then tell me what it is.
I think everything's changed.
Nice beard, you can lose that.
Oh.
I was having a nervous breakdown. And then I heard your song. That's what I love about music. It's where magic happens.
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะ เรียกได้ว่ายังประทับใจอยู่กับเพลงรัก ประทับใจอยู่กับความรักจากหนังเรื่อง Once นะครับผมของผู้กำกับจอห์นคาร์นี่นะฮะ ผมอยากจะบอกว่านี่คือหนังเรื่องใหม่ของเขาครับผม BEGIN AGAIN นะฮะ เพราะรักคือเพลงรักครับผมไม่ควรพลาดนะฮะ ช่วงนี้ครับผมว่าเราไปดูห้าอันดับหนังทำเงินก่อนดีกว่านะฮะจาก Major Box Office ครับว่าหนังแต่ละอันดับเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วก็กลับมาอยู่กับ BEGIN AGAIN พร้อมๆกันครับไป
ได้เวลามาติดตาม Major Box Office ห้าอันดับหนังทำเงินโดย Major Cineplex ประจำสุดสัปดาห์วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้กันแล้วค่ะ
อย่าลืมความหลังเด้อเดียงด่าง
เริ่มกันที่อันดับ ห้า ค่ะ กลับเข้ามาใน Box Office อีกครั้งสำหรับเรื่องผู้บ่าวไทยบ้านอีสานอินดี้ภาพยนตร์โรแมนติกที่มาพร้อมความฮาแบบบ้านๆที่เคยประสบความสำเร็จในภาคอีสานมาแล้ว ก่อนที่จะเข้าฉายทั่วประเทศ
จากน้อยจนใหญ่อุ่นไอดินถิ่นท้องทุ่งนา
อันดับ สี่ตกลงมาจากอันดับ สอง ค่ะ How to Train Your Dragon ทู พบการผจญภัยสุดมหัศจรรย์ของเหล่ามังกรและไวกิ้ง ที่จะต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องอันตรายจากบางอย่างที่อยู่ในถ้ำน้ำแข็งลึกลับ
The dragons are mine now. Protect our people. It's your destiny.
อันดับ สาม ยังคงที่นะคะสำหรับเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ห้า ยุทธหัตถี มาร่วมชมการต่อสู้ที่มีอิสรภาพของชาติเป็นเดิมพันด้วยกันค่ะ
ข้าจะไม่ยอมเป็นผู้แพ้ต่อไป
อันดับ สอง ตกลงมาจากอันดับหนึ่งค่ะสำหรับภาพยนตร์แฟนตาซีสุดยิ่งใหญ่เรื่อง Maleficent กับการเผยเรื่องราวของนางฟ้าใจร้ายในมุมมองที่ไม่มีใครเคยรู้ และอันดับหนึ่งหนังทำเงินสูงสุดประจำสัปดาห์ ได้แก่ Transformers Age of Extinction หนังภาคต่อที่ยังคงความมันกับการต่อสู้ของเหล่า Transformers อภิมหาสงครามครั้งใหม่ที่มาพร้อมกับศัตรูตัวใหม่ที่ยากเกินจะต้านทานค่ะ
I'm not leaving my dad.
We need a new army.
ส่วนสัปดาห์หน้าเรื่องไหนจะติดห้าอันดับใน Box Office อย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะ
คุณผู้ชมครับ และนี่ฮะคือ ห้า อันดับหนังทำเงินโดย Major Box Office นะครับผมขอขอบคุณ Major Cineplex นะฮะสำหรับข้อมูลที่เอื้อเฟื้อมาครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะฮะอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับหนังในมือถือของคุณนะฮะแล้วก็เป็นหนังในเครือ Major Cineplex ก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงคุณผู้ชมมีแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Major Movie Plus นะครับผมดาวน์โหลดกันได้แล้วฮะทาง Google Play แล้วก็ App Store นะครับผมดาวน์โหลดง่ายๆแค่นี้ทุกเรื่องของหนังก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาอยู่กับช่วงหนังใหม่ประจำสัปดาห์ครับก็ไปเรื่องกันที่เรื่องแรกกันเลยนะฮะกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า A Million Ways to Die in the West นะครับผมหลังจากที่ประสบความสำเร็จมาอย่างท่วมท้นจากหนังเรื่อง Ted นะฮะเซธแม็กฟาร์เลนก็มีหนังเรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตะวันตกเรื่องเกี่ยวกับคาวบอยแต่รับประกันความแสบความเสลอแน่นอนครับผมว่าไม่แพ้อย่างแน่นอนฮะ ครับผมแล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องที่สองนะฮะกับ Dawn of the Planet of the Apes นะครับผมเป็นหนังเกี่ยวกับลิงอีกแล้ว ซึ่งในภาคนี้นะฮะหลังจากที่ได้รู้ว่าในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยมีไวรัสครับผมทำให้เหลือมนุษย์กลุ่มผู้เหลือรอดกลุ่มสุดท้ายนะฮะแล้วดันมาเจอกับซีซ่าครับผมมันทำให้เกิดสงครามขึ้นครับและแน่นอนว่าสงครามนี้จะมีแค่เผ่าพันธุ์เดียวเท่านั้นที่ได้อยู่บนโลกครับไม่คนก็ลิงฮะ นอกจากหนังสองเรื่องนี้ยังมีหนังอีกหลายเรื่องฮะที่น่าสนใจสามารถติดตามได้ในช่วงนี้ครับผม Coming Attractions หนังใหม่หนังโดนไปชมพร้อมๆกันเลยฮะ
I need to speak to Caesar!
ในสัปดาห์นี้มีหนังเข้าใหม่น่าดูหลายเรื่องเลยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกกับหนังภาคต่อของเหล่าวานรเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes เมื่อประชากรลิงที่ได้รับการพัฒนายีนส์ซึ่งนำโดยซีซ่าเพิ่มจำนวนมากขึ้น ถูกคุกคามจากกลุ่มมนุษย์ ผู้รอดชีวิตจากไวรัสทำลายล้างที่มีการปล่อยออกมาเมื่อ สิบ ปีก่อนทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างพร้อมที่จะทำสงคราม เพื่อตัดสินว่าสายพันธุ์ใดจะเป็นผู้ครองโลก
Don't shoot! There must be another way. Caesar!
Dawn of the Planet of the Apes กำกับการแสดงโดย Matt Reeves หนังนำแสดงโดย Gary Oldman Judy Greer และ Keri Russell ค่ะ
twenty questions with an alien.
Are you from space?
Do you eat humans?
มาต่อกันที่หนังแนวไซไฟเรื่อง Earth to Echo เพื่อนจักรกลสู้ทะลุจักรวาล เรื่องราวของกลุ่มเพื่อนซี้ทั้งสี่ที่ตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อไขปริศนาจากข้อความประหลาดที่ได้รับทางมือถือ และทำให้พวกเขาได้พบกับเพื่อนใหม่จากมนุษย์ต่างดาว แต่ปัญหาครั้งใหญ่ก็ตามมา เมื่อเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลล่วงรู้ถึงเรื่องเอเลี่ยนทำให้เด็กๆต้องหาวิธีช่วยเหลือเพื่อนใหม่ให้รอดพ้นจากอันตราย และทำให้พวกเขาได้รู้ว่าแท้จริงแล้วมนุษย์นั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเอเลี่ยนตัวไหน
Echo, we need your help.
Earth of Echo กำกับการแสดงโดยเดฟ กรีน หนังนำแสดงโดย ทีโอ ฮาร์ม ลิส ฮาร์ดวิก และเจสัน เกรย์ สแตนฟอร์ด ค่ะ
This is my final message. I love you guys. We're all he's got.
มาต่อกันที่หนังแนว comedy จากผู้กำกับหนังดังอย่างเท็ดกับเรื่อง A Million Ways to Die in the West ที่คราวนี้จะขอนำทุกท่านเข้าสู่โลกยุคคาวบอยไปพบกับความฮาในเรื่องราวของคนเลี้ยงแกะที่ไม่เอาไหนที่ต้องทนทุกข์อยู่ในเมืองที่มีการตายเกิดขึ้นทุกๆวัน ก่อนที่วันหนึ่งเขาจะได้พบกับหญิงเนื้อนามที่เป็นเซียน cowgirl และจะมาฝึกฝนให้เขาได้รู้จักการต่อสู้เพื่อลุกขึ้นต่อต้านคาวบอยที่เก่งที่สุดในเมืองนั้น
You really do have a death wish, don't you? Oh, wait, wait, wait.
A Million Ways to Die in the West กำกับการแสดงโดยเซธแม็กฟา
Look at this. Look at our shadows.
เลน ห
We barely know each other, but hey, when it's right, it's right, huh?
นังนำแสดง โดยเซธแม็กฟาเลนชาริสเทรอน
I'll give you a little tap on the hat when I'm good to go, okay?
และเลียมนีลสันค่ะ
A million ways to die in the West.
และเรื่องสุดท้ายกับหนังแนวตลกตบจูบกับเรื่องทาสรักอสูร จงลืมนิยายรักฮอลลีวูดอันลือลั่นที่คุณรู้จัก เพราะว่าหนังเรื่องนี้จะมาเปิดตำนานรักครั้งใหม่ที่ไม่เหมือนครั้งไหนๆ เมื่อในหัวชายเถื่อนไร้หัวใจจะมาปะทะกับสาวเมืองกรุงแสนสวย ตำนานรักครั้งใหม่ของเจ้านายกับทาสผู้ถูกทำร้ายโดยไม่มีความผิดที่มีหัวใจเป็นเดิมพันจึงเริ่มขึ้น
โดนตบมันก็ต้องโดนจูบ ตบจูบตบจูบเหมือนหนังพี่เปียกพี่สัน
ฮะนางพี่เปียกไอ้ไส้อ่อนหมามึงคิดว่ากูเกิดหรือยังมึงแหกตาดูมั่ง
ทาสรักอสูร กำกับการแสดงโดยเพชรไทยวงคำเหลา หนังนำแสดงโดยเพชรไทยวงคำเหลา สาวิกาชัยเดช และสกาวใจภูลสวัสดิ์รุ่งโรจน์ค่ะ
คุณผู้ชมฮะหนังน่าดูหลายเรื่องมากครับผมถ้าเรื่องไหนคุณผู้ชมอยากไปชมก็ง่ายๆไปชมได้ที่โรงภาพยนตร์ใกล้บ้านคุณนะครับผมและ Cine'pop ของเรา สัปดาห์หน้าจะเอาหนังเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes นะครับผมมาพรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ถึงเวลาแล้วฮะกับหนังที่เราภูมิใจนำเสนอมากๆกับ BEGIN AGAIN นะครับผมหนังเรื่องนี้จะพูดถึงชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อเกรตาครับเดินทางเดินทางเข้ามาตามหาความฝันในนิวยอร์กเพื่อจะเป็นนักร้องครับผมแต่มันมีจุดพลิกผันอยู่ตรงที่ว่าแฟนหนุ่มของเธอเดฟนะฮะ ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงใหญ่แล้วก็ทิ้งเธอไปครับอย่างไม่ใยดีฮะทำให้เธออกหักช้ำรักต้องมาเป็นนักร้องอยู่ที่ร้านอาหารในนิวยอร์กครับแล้ววันหนึ่งเธอก็เกิดความคิดว่าฉันจะล้มเลิกความฝันไม่อยากเป็นนักร้องแล้วครับแต่มันก็ได้มีจุดพลิกผันอยู่อีกฮะ เมื่อแดนนะฮะโปรดิวเซอร์หนุ่มตกอับได้มาเจอเธอครับผมแล้วก็ได้ชื่นชอบพรสวรรค์ของเธอได้ชื่นชอบเสียงร้องของเธอและชวนเธอมาร่วมงานและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ฮะ BEGIN AGAIN ครับผมเป็นหนังของ M Picture ฮะไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันในช่วงนี้เลยครับ Cine'POP Proudly Present ครับ
Here we are. We hope you like.
This is unbelievable. You're a total rock star.
You're Dave Cole. Would you mind taking a photograph?
I don't know what to say.
I loved him like a fool.
God, tell us the reason you're this wasted on the young.
You got some talent. I want to make records with you.
I'm not a performer. I just write songs from time to time.
What do you write them for?
Searching for meaning.
Let's record an album. And the city is our studio.
I defy you not to dance to this song.
Lost stars, trying to light up the dark.
Waiting for the next move, anticipating the next groove. And the road is long, and you're only as strong as your next move. Yo, Fat Jimmy, did you get that down? I got it. All right, because that was exceptionally good.
BEGIN AGAIN ครับผมกำกับการแสดงโดยจอห์นคาร์นี่ฮะที่เคยฝากผลงานหนังรักมาแล้วนะครับจากหนังเรื่อง Once นะครับผมแล้วเราก็มาพูดถึงนักแสดงกันบ้างนะฮะมีเคราไนท์ลีย์นะฮะนักแสดงสาวมากความสามารถครับผมมาร่วมเล่นกับมาร์ครัฟฟาโลจาก The Avenger นะครับแล้วก็ยังมีนักร้องหนุ่มสุดฮอตอดัมเลวินจาก Maroon ไฟว์ นะครับผมและนี่เป็นครั้งแรกฮะที่อดัมเลวิน ร่วมแสดงด้วยครับผมใครที่เป็นแฟนหนังรักชอบดูหนังรักของจอห์นคาร์นี่เป็นแฟนของเคราไนท์ลีย์นะฮะมาร์ครัฟฟาโลรวมถึงอดัมเลวินนะฮะคุณจะต้องไม่พลาดหนังเรื่องนี้ครับผม BEGIN AGAIN ฮะแล้ววันนี้ก็มีสกู๊ปเด็ดๆจากหนังเรื่องนี้มาฝากกันด้วยไปชมพร้อมๆกันฮะ
Check it out, your boyfriend just won a music gong.
If I could somehow do anything that would undo what I did to us, just tell me what it is.
I think everything's changed.
Nice beard, you loser.
Here comes the train upon the track, and there goes the pain. It cuts to black.
I suddenly realised that I'd pretty much died in everything that I'd done for about the last five years, and I thought I'd really like to do something where I either don't have to go through some emotional turmoil or die. I found this one incredibly hopeful.
That's some song you got there. I promise you it could be a big hit. Plus, you're beautiful.
Sorry, what, what's beauty got to do with anything?
Jesus, you're tricky, aren't you?
No, I actually just think that music is about ears, not eyes. And I'm not Judy Garland just off a Greyhound bus looking for stardom, but really, thank you.
She's fantastic. She's really sweet, fun, and game. Really talented singer.
I'm definitely not a singer, um, but it's been a really interesting experience.
You were right all along. Something's gotta change.
If it all ends up all right, I will say that I enjoyed it. <laughs>
Hold on, hold on, they're not for me. Hold on, 'cause everything's coming up roses.
You know, the cast is absolutely extraordinary, and, and you know, is, is sort of says a lot about how good the script is and, and how unique a piece of work it is. You know, when you've got all these amazing people kind of wanting to be a part of it, I think it, it shows that everybody sees the possibility of something very special.
Hold on, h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 old on.
I'll be damned, Cupid's demanding back his arrow. So let's get drunk on our Tuesday. God, tell us the reason you're this wasted on the young. It's hunting season.
Searching for meaning, but I'll be all lost stars. Try to lie.
ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อแบ่งปันให้ยามที่ตรงในวันต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกันจนเต็ม
สวัสดีครับ ผมคิงพิเชษจาก Universal Music Thailand นะครับผมก็ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าดูมาก ๆ เพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักดนตรีเส้นทางของ artist กว่าที่ นักดนตรีคนนี้จะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาได้อะไรมาบ้าง แล้วไงก็เชิญชวนทุก ๆ ท่านมาชมภาพยนตร์เรื่อง BEGIN AGAIN กันเยอะ ๆ นะครับ
สวัสดีครับ ผมบอยไตรภูมิรัตน์นะครับสำหรับคนรักดนตรีเนี่ยจะต้อง รักหนังเรื่องนี้แน่นอนนะครับ เพราะจากผลงานที่ผ่านมาของผู้กำกับก็คือเรื่อง Once นะครับ ก็ทำให้เราพบว่า หนังเขาเพลงเพราะจริงๆนะครับ เรื่องนี้ก็คงไม่ต่างกันก็ต้องมีเพลงเพราะๆแน่นอนนะครับ ยังไงก็ มาดูกันเยอะๆเพราะว่า คุณจะต้องรักเพลงของเขาแน่ๆฮะ
BEGIN AGAIN ครับผมหนังที่พูดถึงพลังของดนตรีฮะที่เปลี่ยนชีวิตคนสองคนที่กำลังหลงทางครับ เมื่อรักเธอพังเมื่อชีวิตของเขาห่วยครับผมแต่เพลงรักซ่อมได้ครับแล้วคุณจะพบว่าความรักคือเพลงที่เพราะที่สุดเท่าที่คุณเคยได้ยินมาครับผมและนี่ก็คือหนังที่ Cine'pop ภูมิใจนำเสนอในวันนี้ฮะ BEGIN AGAIN ครับ และแน่นอนว่าก็มีเกมคำถามให้คุณผู้ชมได้ลุ้นรับของรางวัลเหมือนเดิมนะฮะคำถามอยู่ในมือผมแล้วผมจะอ่านคำถามให้ฟังแล้วกันนะฮะคำถามของหนังเรื่อง BEGIN AGAIN นะฮะถามว่าพระเอกของหนังนะฮะเรื่องนี้ที่มีชื่อว่าแดนทำอาชีพอะไรครับผมพระเอกของหนังเรื่องนี้ที่มีชื่อว่าแดนทำอาชีพอะไรนะฮะถ้าทราบคำตอบแล้วก็ส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมถ้าใครตอบถูกก็รับไปเลยนะฮะของที่ระลึกครับจากหนังเรื่อง BEGIN AGAIN ฮะพร้อมบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะฮะแล้วก็ อี จี วี สามรางวัลรางวัลละสองที่นั่งนะครับผมอย่าลืมส่งคำตอบเข้ามาชื่อจริงนามสกุลจริงและที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะครับผม
I know who you are.
เอาละครับคุณผู้ชมฮะได้เวลามาเฉลยเกมคำถามจากหนังเรื่อง Maleficent กันแล้วนะครับผมที่ได้ถามไปว่าเด็กที่ถูก Maleficent สาปให้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรามีชื่อว่าอะไรครับผมคำตอบก็คือออโรรานั่นเองครับมีใครตอบถูกกันบ้างฮะจะมีผู้โชคดีเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะครับไปเช็ครายชื่อกันเลยดีกว่าครับผมแต่คชาก็ต้องขอขอบคุณของรางวัลจากค่าย Walt Disney แล้วก็ Major Cineplex ด้วยครับผม คุณผู้ชมฮะอย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงนี้คือช่วง News Pop ทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกคนที่ Pop แล้ววันนี้ผมอยากจะบอกว่า รายการ Cine'pop ของเราได้รับเกียรติมากครับผมจากโปรดิวเซอร์ของหนังแล้วก็นักแสดงของหนังเรื่องเพชฌฆาตนะฮะหนังที่ตีแผ่นะครับเรื่องราวของชีวิตเพชฌฆาตคนสุดท้ายของประเทศไทยครับคุณชวเรศจารุบุญครับแต่วันนี้ มีพี่โปรดิวเซอร์บอกว่าวันนี้ขาดคุณทอมวอลเลอร์นะครับแล้วก็
อืม
ครับ
พี่วิทยาปานศรีงามที่
ใช
ใช่ฮะ
ติดภารกิจไปเทศกาลหนังนานาชาติที่เซี่ยงไฮ้แ
่
ใช่ครับ
ล้วล่าสุดผมเพิ่งรู้เมื่อเช้า
อืม
ว่ารับรางวัล Golden Goblet Award
ว่า เฮ้
สดสดร้อนร้อนๆ
ย
แสดง
เลย
สดสด
ความยินดี
หนังร้อน
ร้อนๆเมื่อคืน
ด้วย
หนัง
นี้เลยใช่
อย่างหนังเรื่องนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเพชฌฆาตแล้วก็มาจาก
อืม
อืม
เรื่องจริงด้วยนะฮะ
อืมเป็นชีวประวัติครับหนัง
ต้องถาม
เป็น
ชีวประวัติ
ต้องถามคุณแคทเธอรีนาแหละว่าคิดยังไงหรือแบบเออถึงได้ทำหนังที่มันมันผมว่ามันก็ดูแหวกกระแสเหมือนกันนะ
ชีวประวัติ คิดยังไงถึงได้ทำใช่ไหม
อืม
หนัง
อืม
อืม
เรื่องนี้
จริงๆเราต้องบอกว่ามันเป็นไอเดียของทอมตอนวันที่เขารู้เรื่องของคุณชาวเรศเนี่ยคือท่านเสียไปละ
อ่าครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวในหนังสือพิมพ์ซึ่งเขาแบบว่าพอดูปุ๊บแล้วเขาบอกว่า ชีวิตของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากทำเป็นภาพยนตร์ขึ้นมาทันทีเลย
อืม
ซึ่งพอเวลาที่ได้ฟังเขาแล้วเนี่ยที่บอกเฮ้ยมันน้อยอ่ะน้อยคนนักที่จะแบบว่าเอาเอาความความรักของตัวเอง ความรักในงานของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าคุณคุณทำออกไปแล้วเนี่ยคุณจะได้เป็นเม็ดเงินออกมาเท่าไหร่ แล้วพอเราเห็น passion ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเคที่ก็บอกได้เลยว่ามันง่ายมากที่จะตอบตกลงว่าเฮ้ยโอเค I ทำด้วย
อื
I ทำด้วยแล้วก็หนังเรื่องนี้มัน
ม
คือจริงๆ แล้วพอเราบอกว่ามันเป็นหนังแบบชีวประวัติคนจะมองว่ามันเป็นหนัง art house เนอะหนัง
ครับ
art house ทุกคนก็จะบอกว่ามองยากดูยาก
อืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เกที่คุยกับทอมและเกที่รู้สึกว่าแบบเออเขามีไอเดียที่มันดีก็คือหนัง art house ไม่จำเป็นต้องดูไม่รู้เรื่อง หนัง art house ที่ดูรู้เรื่องแล้วก็ดูสนุก แล้วก็ดูน่าติดตามก็มีได้ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมเกที่ถึงได้ก้าวมาอยู่เป็นโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
อืม ครับ อย่างที่รู้ๆกันว่าหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องเพชฌฆาตเด็กรุ่นใหม่ๆก็อาจจะแบบทำหน้างงละเพชฌฆาต
อืม
อืม
คืออะไร
ไม่ใช่
ในรูปแบบของของโบราณสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหมฮะเพชฌฆาตก็คือคนที่ <coughs> สังหาร นักโทษประหาร
ครับ ผมสนใจอีกอย่างหนึ่งคือบทของบทของพี่
อือฮึ
ซึ่งเล่นเป็นหลายคนบอกว่ายมบาลอย่างเงี้ย
อ่า
พอได้ยินคำว่ายมบาลครั้งแรกนี่ผมก็แบบมโนขึ้นมาเฮ้ยตัวแดงๆหรือเปล่าวะ
มันต้องเออ ตัวแดงๆมีหนวดอะไรโน่นนี่
มีหนวดหน้าโหด
เออ
นั่นแต่แ
หน่อย
ใช่ใช่
ต่คือคำถามที่สำคัญคืออะไรคำถามที่สำคัญก็คือมีใครเคยเห็นหน้าตาที่แท้จริงของยมบาลหรือยัง
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยมบาลเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็น messenger of death ก็คือผู้สื่อผู้สื่อสาร
อืม
เป็นสารแห่งความตาย
แห่งความตายอ่าเป็นสารแห่งความตายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาในรูปร่างของอะไรก็ได้หรือปะทอมก็เลยบอกว่านี่ไง มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นมันไม่จำเป็นยมบาลมาในรูปแบบของอะไรก็ได้รูปร่างแบบไหนก็ได้ซึ่งในในตัวหนังเองเนี่ยผมจะโผล่มา
อืม อะไรก็ได้
ในหลาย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 ชุดหลายๆการแต่งกาย
ที่มาแหละ
อืม
จริงๆแล้วที่แบบว่าที่ทำให้ทำให้ยมบาลเข้ามาใน
อืม
ครับ
หลายๆแบบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของคนไทยอย่างหนึ่งทำดีแล้วมีคนเห็นนะ หรือว่ามีใครเห็นสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยคนคนนั้นจริงๆแล้วก็คือเหมือนเป็นพี่เดวิดเป็นเป็นจิตใต้สำนึกหรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราที่เรามองว่ามีหรือไม่มีไม่รู้
ครับ
แต่ว่าเขาคือตัวแทนตรงเนี้ยที่เหมือนแบบว่ามาคอยเอ่อตัดสินทุกการกระทำของคุณชาวเรศ
ความรู้สึกเวลาแบบก่อนร่วมงานแล้วพอฉันได้ร่วมงานกับเขาแล้วฉันรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกคิดว่าจะ strict อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปเข้าจริงๆแล้วพี่ทอมก็เหมือนเน้นที่แบบ improvise ได้อะไรอย่างเงี้ยเน้นที่แบบว่าการตีความของนักแสดง ซึ่งมันก็เป็นการเปิดให้นักแสดงมีช่องในการคิด แพทย์ว่านี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่พี่ปูได้รางวัล
เนี่ยพอพูดถึงหนังเรื่องเพชฌฆาตขึ้นมาเนี่ยคนจะนึกแน่นอนว่าเพชฌฆาต ต้องยิงเป้าใช่ไหมต้องฆ่าคนใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วฆ่าคนอย่างเงี้ยมันมีคำว่าอาชีพเข้ามาค้ำคออยู่
อืม
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันมีในศีลห้ามันเป็นสิ่งที่บาปอยู่แล้ว
อืม
เพชฌฆาตเนี่ยจริงๆแล้วคือคนเหนี่ยวไก
ใช่
เขาไม่ได้ไปยุ่งกับการเซตปืนเล็งปืนไม่เกี่ยว เพชฌฆาตเขามาถึงเขาเช็คปืนปุ๊บเขายิงอย่างเดียว ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวแล้วตกลงว่าคนคนนี้ทั้งๆที่เขารับหน้าที่หน้าที่หนึ่งซึ่งรัฐ
อ่า
เป็นคนแต่งตั้งขึ้นว่าถ้ามีใครทำผิดในสังคม ถึงดีกรีดีกรีหนึ่งที่มันซีเรียสเกินไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องได้รับโทษประหารชีวิต เขาเพียงรับหน้าที่ตรงนี้จากรัฐ
ครับผม
อ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วรัฐไม่ผิดเหรอ
อยากถามคุณเคที่ว่ามองก้าวต่อไปของหนังเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
เคที่มองว่าการที่เราได้มาจนถึงเซี่ยงไฮ้เราได้ premiere เราได้เข้าในโรงภาพยนตร์ที่เมืองไทย เราได้รับรางวัลหนึ่งรางวัลแล้วเนี่ยเคที่ว่ามันเกินความสำเร็จที่เคที่มองไว้แล้ว
ก็มีเกมคำถามให้คุณผู้ชมเล่นเหมือนเดิมแหละวันนี้ครับก็จะแจกเป็นเสื้อแบบที่
ที่ใส่กันอยู่นี้
แบบนี้นะฮะผมคำถามผมก็จะถามว่าเพชฌฆาตคนสุดท้ายของประเทศไทยนะครับมีชื่อว่าอะไรนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งเพชฌฆาตคนสุดท้ายของประเทศไทยมีชื่อว่าอะไรนะฮะถ้ารู้คำตอบแล้วตอบถูกก็อย่างที่บอกไปรับเสื้อแบบนี้ไปแต่อย่าลืมว่าชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ปัจจุบันนะฮะเป็นสิทธิในการรับของรางวัลนะจ๊ะสุดท้ายแล้วผมว่าฝากอะไรถึงคนที่แบบกำลังลังเลว่า ฉันจะไปดูหนังเรื่องนี้ดีหรือเปล่า
ไปดูกันเถอะสามกรกฎาคมนี้นะคะเราเราตั้งใจทำหนังเรื่องนี้มากๆเลย แล้วก็เราภูมิใจกับมันมากแล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสเหมือนกับที่เราได้สัมผัสเหมือนได้มีความสุขเหมือนกับที่เรามีความสุขในระหว่างที่เราทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันนะคะ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานจากหนังเรื่องเพชฌฆาตด้วยฮะวันนี้ผมรู้สึกรู้สึกดีใจมากๆที่ได้สัมภาษณ์พวกคุณทุกๆคน
ขอบคุณมากๆ
มันได้ความรู้ตัวเองเพิ่มขึ้นมาด้วยนะขอบคุณมากๆฮะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับโชคดีครับโชคดีครับ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งไปไหนกันค่ะ News Pop เรายังมีบัตรดูหนังเรื่อง Earth to Echo มาฝากให้คุณได้ดูก่อนใครในวันที่ เก้า กรกฎาคมรอบหนึ่งทุ่มณโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รามคำแหงถ้าใครอยากดูแล้วก็ไปลงชื่อกันในอีเมลหรือแฟนเพจของรายการกันได้เลยนะคะ รีบๆกันหน่อยละค่ะ Cine'pop รออยู่และทางรายการก็ต้องขอขอบคุณค่ายมงคลเมเจอร์ที่เอื้อเฟื้อบัตรชมภาพยนตร์ให้เราด้วยนะคะ และคราวหน้า News Pop ของเราจะมีบัตรดูหนังเรื่องไหนมาฝากอีกนั้นต้องติดตามกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะสำหรับช่วง News Pop ของเราครับอยากจะบอกว่าแน่นมากๆนะฮะทั้งข้อมูลความรู้ที่ทั้งผมและคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็เรื่องราวของหนังเรื่องเพชฌฆาตนะฮะถือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดนะครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเลยกันว่ารับชมรายการ Cine'pop ได้ สี่ ช่องทางฮะไม่ว่าจะเป็น True for You ครับผม True Movie Hit True Thai Film แล้วก็ True Film Asia นะฮะถ้าพลาดช่วงไหนไปชมย้อนหลังกันได้ครับที่ true insight dot true visions t v dot com นะฮะแล้วก็ทาง YouTube ครับทาง Channel ของ True Cine'pop นะครับผมหรือจะแนะนำคอมเมนต์ติชมรายการกันได้นะครับที่ cine'pop at true corp dot co dot th นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ Facebook นะฮะไปกดไลค์เพื่อรับข่าวสารกันได้ที่ facebook dot com slash cinepop true vision ครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำฮะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากเซวาโรดครับผมแต่งหน้าทำผมโดย Covermark New York แล้วก็ เค เอ็ม เอ ฮะ ที่สำคัญขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะ ขอบคุณแฟนรายการครับ ที่ชม Cine'pop ตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับผม สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะ พบกับรายการ Cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยป๊อปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผม และที่สำคัญอย่าลืมไปดูนะฮะ หนังรักเรื่องนี้ครับผม BEGIN AGAIN ฮะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เล่นยากอีกไง แล้วเธอจะมองเห็นกันบ้างไหม รู้สึกไหมว่าฉันรักเธอหมดใจ